สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเหนือสมุทรจะมารีวิว
เรื่อง
รีวิวอะไรคะ
ของเล่น
ของเล่นอะไรคะนี่
เล่น
อะไรเอ่ย
ช่างบ้าน
อ๋อตัวต่อบ้าน
คือทั้ง
โอ้โห
นี่ ติดว่า
อาแกะให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ อ๋อ มันเป็นตัวต่อบ้านมันจะมีเป็ดมีอะไร
แต่ไม่ได้
ก่อนนอนนะคะน้องเหนือจะมารีวิวของเล่นให้ดู ป๊าป๊าซื้อมาให้ที่โลตัสนะคะ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ มีตัวต่อมันเป็นบ้านใช่ไหม
ใช่ที่เป็นบ้าน
ใช่ไหมคะ
เนี่ย
ไหนไหนไม่เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ เอามาให้เพื่อนๆดูตรงนี้แล้วค่ะ
ดูละ
นะคะ ดูค่ะ ดูข้างหลัง นี่ไง เป็นบ้าน โอ้โห
ไม่มีประตูเนี่ย
เออเอาประตูเอาประกอบให้เพื่อนๆดูค่ะ โอเค
เดี๋ยวมาที่บอกให้ทำมาก่อน
ประกอบยังไง ประกอบยังไงคะ อ๋อ มันเป็นบ้านกระต่ายแล้วมันมีตัวอะไร ตัวอะไรบ้างนี่ แม่จ๋าขอดูหน่อยค่ะ <laughs> อะไรนี่ กวางเหรอ กวาง
นี่คือ
อ๋อ บ้านกวางกับเป็ดใช่ไหมนี่ เป็ดน้อย
ใช่
โอ้ มีเสียงไหมคะนี่ อ่า นั่งเนยกันละ อ่าต่อให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้กวางน้อย อันนี้พี่เป็ด มีพี่เป็ดกับพี่กวางนะคะ แต่น้องเหนือกำลังต่อบ้านให้ นี่จะเป็นบ้านกวาง บ้านกวางกับบ้านเป็ดหรือไก่เนี่ย ไก่ใช่ไหม
มันจะใช
หรือนก่อ๋อเป็ดเหรอ เป็ดเหลือง อ่าได้หรือยังคะ เดี๋ยวป๊าป๊ากำลังประกอบให้ โอ้โห จะพากันไปเที่ยวไหนคะเนี่ยสองตัวนี้น่ะ ไปเข้าบ้านเลยค่ะค่ำแล้ว
เอาอย่างดิ
อ่ะเข้าไปเข้าบ้านเร็วๆ
เอา
ได้ยัง
ได้อ่ะ นี่ที่นอนของเขามันอยู่นี่เนี่ย
ไหนที่นอนของเขาอยู่ไหนคะ อ๋อ เอาเขาเข้าบ้านเลยค่ะค่ำแล้วค่ะ เด็กๆต้องเข้าบ้านนะคะ ถ้ามันมืดแล้วนะ
เขานอนแล้ว
เอาเข้านอน <laughs> ไหน เขานอนด้วยกันได้เหรอ
ใช่
เขาไม่ชนกันเหรอ เขาไม่กัดกันเหรอลูก
ใช่
อืม โอ้โห หันบ้านมาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ อ๋อ เปิดประตูบ้าน
อืม
ได้ไหม มันประกอบยังไงนี่ น้องเหนือก็เอาสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านแล้ว เป็ดน้อย แล้วก็พี่กวาง กวางน้อย
เอ๊ะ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 
อาหารเช้าแล้วเหรอ
ใช่
เช้าแล้วออกมาเล่นได้เลยค่ะ
นี่เดี๋ยวฉันจะทำเรือไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะทำรถให้นะ
ทำรถอะไรคะ
รถชิงอ่ะ
เหนือสมุทรบอกว่าจะทำรถพา พี่เป็ดกับพี่กวางไปเที่ยว โอ้โหกำลังประกอบใหญ่เลย ไหนไหนไหน
นี่จะกลับเป็นเนี่ย
เหรอ
รถมารับแล้ว
โอ้รับมารับแล้ว
ไปเลย
เอาขึ้นรถเร็ว
ไม่ใช่รถอยู่นี่
ไหน
เนี่ยรถใหญ่มากเลย
เหรอคะ
แค่เดี๋ยวฉัน
อาลาเพื่อนๆกันเร็ว
ฮะ
สำหรับคลิปนี้น้องเหนือสมุทรต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ให้น้องเหนือสมุทรด้วยนะคะว่าคลิปต่อไปน้องเหนือจะมารีวิวของเล่นอะไรอีกนะคะ บ๊ายบาย
รับผิดชอบ